สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวกัมพูชา ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชา ในศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด กลุ่ม B นัดที่ สาม ของทีมชาติไทย ทีมชาติกัมพูชาพบกับทีมชาติไทย เวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามเทียนตรวง ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวกัมพูชา ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชา ในศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า กัมพูชาจะเอาชนะไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแค่อย่าแพ้ถึง ห้าศูนย์ ก็ไม่ต้องอายแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มาร่วมใจกันเพื่อกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สัปดาห์หน้าก็ได้กลับบ้านแล้ว ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่าผมอยากจะเห็นทีมของพวกเราเอาชนะทีมไทยให้ได้จริงๆ เล่นกันให้เป็นทีม อย่าแย่งบอลกัน คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอให้เกมต่อไปประสบความสำเร็จนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แข่งขันกับทีมไทยต้องระวังตัวขั้นสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษ อย่าขึ้นสูงจนเกินไป สู้ๆนะกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาครับได้พักผ่อนเพียงเล็กน้อย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า กัมพูชาจะต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอน สู้ๆนะกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยบอกว่า เดี๋ยวจะปล่อยให้พวกเรายิงนำไปก่อนสองประตู มุมมองท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า ทีมไทยจะปล่อยให้พวกเรายิงนำไปก่อนสองประตู ถือว่าพวกเขาดูถูกพวกเรามากหวังว่าพวกคุณจะเล่นกันเป็นทีม และประสบความสำเร็จนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันขอให้ทีมชาติกัมพูชา คว้าชัยชนะได้ในนัดถัดไปนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง และขอให้โค้ชฮอนดะ ประสบความสำเร็จในทุกๆงานเลยนะ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอให้พวกคุณประสบความสำเร็จในเกมถัดไปนะยังคงรักและสนับสนุนทีมของพวกเราเสมอ พวกเราชาวกัมพูชาสามารถทำได้ มุมมองท่านต่อมาครับ จงมุ่งมั่นเพื่อประเทศชาติของพวกเรา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่ากูปรีกัมพูชาจะประสบความสำเร็จนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีความหวัง ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พยายามอย่างดีที่สุด จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง คอมเมนต์ท่านมาครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับสิงคโปร์มา ทีมของพวกเราก็มีความกดดันมากขึ้น สู้ๆนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าพวกเราจะโชคดี และคว้าชัยชนะมาได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ลองไปดูเวียดนามสิ พวกเขาเล่นกันเป็นทีมได้ดีมากเลย และพวกเขาก็มีทริคในการเล่นที่ดี การเล่นกับทีมอื่น ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบใช้พลังงานมาก มันมีทริคในการเล่นอยู่นะ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอให้กัมพูชาประสบความสำเร็จนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กัมพูชาสี่ ไทยแลนด์สอง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชทีมชาติกัมพูชา จะทำให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ตาสว่างในคืนนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ กัมพูชาสอง ไทยศูนย์ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาไทยสกอร์ว่า กัมพูชา สามหนึ่ง ไทย มุมมองท่านต่อมาครับ สถิติใหม่จะถูกบันทึก ถ้าหากกัมพูชาสามารถเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมรู้สึกว่า วันนี้พวกเราจะเอาชนะทีมไทย ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากกัมพูชาเอาชนะไทยได้ก็ถือว่าโชคดี ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พรุ่งนี้ ทีมชาติกัมพูชาจะพบกับทีมชาติไทย ฉันอยากจะให้ทีมชาติกัมพูชาสวมเสื้อสีแดงนะ และทีมชาติกัมพูชาจะต้องเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ เพื่อชาวกัมพูชาทุกคนที่สนับสนุนพวกคุณ คอมเมนต์ท่านมาครับ เวลาที่เล่นกับทีมไทย กัมพูชาควรจะใช้ผู้เล่นชุดแรก เหมือนกับตอนที่พบกับทีมชาติลาวนะ เพราะว่าพวกเขามีการสร้างสรรค์รูปเกมที่ดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ตอนที่กัมพูชาเอาชนะไทยมาได้สองครั้งติดต่อกัน ฉันนอนหลับฝันดีมาก ในปีนี้พวกเราจะสามารถทำได้อีกหรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันขอให้ทีมชาติกัมพูชา เอาชนะในเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ฉันหวังว่ากัมพูชาจะสามารถทำได้นะ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าพวกเราจะได้สามแต้มจากประเทศไทยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กัมพูชาสู้ๆ ฉันเชื่อมั่นในประเทศของฉัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันมั่นใจว่า ถ้าหากพวกเราสามารถเอาชนะทีมไทยได้ พวกเราก็จะชนะในเกมถัดไปได้เช่นกัน แต่พวกเราก็ไม่กล้าที่จะหวังอะไรมากนัก คอมเมนต์ถัดมาครับ จะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นกับทีมชาติไทย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเชื่อว่า ทีม ยู ยี่สิบสาม ของกัมพูชา สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ขอให้โชคดีนะ สู้ๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่า พวกเราคงจะไม่แตกต่างไปจากเมื่อก่อน เพราะว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งมาก บางทีพวกเราอาจจะตกรอบอีกครั้ง แต่ก็ขอให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่มีหวังที่จะเอาชนะทีมไทยได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันเชื่อว่ากัมพูชาสามารถทำได้ และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า สิงคโปร์ยังแพ้เลย ยังจะหวังอะไรอีกเหรอ ต่อมาเมนบนก็เข้ามาตอบกลับว่า สิงคโปร์ยังเสมอกับทีมลาวเลย แล้วทำไมพวกเราถึงเอาชนะทีมลาวล่ะ มันต้องมีความหวังสิ จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาปิดท้ายว่า ยกเว้นเสียแต่ว่าสองนัดสุดท้าย พวกเราจะต้องเอาชนะมาเลเซียและไทยให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันเชื่อว่า ทีม ยู ยี่สิบสาม ของกัมพูชา จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ขอให้โชคดี และพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะเอาชนะทีมไทยและผ่านเข้าสู่รอบต่อไป กัมพูชาสู้ๆ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเราจะสามารถเอาชนะไทยและมาเลเซียได้อย่างไง คอมเมนต์ท่านมาครับ พบกับทีมไทย ดูเหมือนว่าจะไม่มีความหวัง และความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายกล่าวว่า ไทยและมาเลเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถมองข้ามทีมของพวกเราได้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชา ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ในศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ